สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์จับตาเศรษฐกิจและโลกการลงทุน กับแป้งและบอสค่ะ วันนี้แป้งกับบอสมีประเด็นร้อนแรงระดับโลกมาชวนคุยกันเลยนะคะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปจับตาปฏิบัติการ MIDNIGHT HAMMER ที่สหรัฐกับอิสราเอลร่วมมือกันโจมตีสถานีนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งภูมิภาคตะวันออกกลาง และแน่นอนครับ ตลาดโลกก็สั่นสะเทือนไปตามๆกัน
ใช่ค่ะบอส ปฏิบัติการนี้ใช้เครื่องบินรบกว่า 125 ลำ แถมยังปล่อยขีปนาวุธโทมาฮอกจากเรือดำน้ำอีกด้วย เป้าหมายคือ นาทันส์และอิสฟาฮานส์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านค่ะ
ถูกต้องครับ ซึ่งแม้ว่า IAEA จะออกมายืนยันว่าอิสฟาฮานไม่มีวัสดุนิวเคลียร์โดยตรง แต่ก็ดูเหมือนว่าสหรัฐกับอิสราเอลจะไม่รอให้หลักฐานชัดเจน พุ่งเป้าเลยครับ
แป้งสงสัยว่าจริง ๆ แล้วการตัดสินใจแบบนี้ของสหรัฐ คิดว่ามันเป็นการส่งสัญญาณเชิงการเมือง หรือเป็นการหยุดยั้งภัยคุกคามที่แท้จริงคะ
ผมว่าเป็นทั้งสองครับ ด้านหนึ่งเป็นการโชว์พลังให้อิหร่านรู้ว่าสหรัฐเอาจริง แต่อีกด้านก็เสี่ยงจุดไฟสงครามกลางตะวันออกกลาง ซึ่งน่ากังวลมากครับ โดยเฉพาะถ้ามันลามไปถึงการปิดช่องแคบฮอร์มุส
ผู้นำ IRGC ก็ประกาศชัดเลยนะคะว่า จะไม่มีสันติภาพสำหรับอิสราเอล แล้วก็มีการพูดถึงการตอบโต้แบบไม่จำกัดด้วยค่ะ ฟังดูแล้วน่ากลัวมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และยิ่งกว่านั้น ถ้าผู้นำสูงสุดของอิหร่าน อย่างอายาโตลเลาะห์คาเมเนอีถูกโจมตีแล้วก็จะถือเป็นเส้นแดงที่อิหร่านรับไม่ได้เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นตลาดพลังงานก็คงจะตอบสนองเร็วมากเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ราคาน้ำมันเบรนท์ตอนนี้กำลังพุ่งแรง เพราะความกังวลเรื่องอุปทาน โดยเฉพาะถ้ามีผลกระทบกับช่องแคบฮอร์มุสที่มีน้ำมันไหลผ่านวันละกว่า 20%ของโลก
ทางฝรั่งเศสก็ออกมาวิจารณ์เลยนะคะ ว่าไม่เห็นด้วยกับการโจมตี ส่วนเยอรมนีก็โดนทางอิหร่านตำหนิแรงเหมือนกันค่ะ
ที่น่าสนใจคือรัสเซียกับจีนครับ ออกมาประณามสหรัฐ และตอนนี้เตรียมหารือกันที่มอสโกแล้ว ถือว่าเป็นการแสดงจุดยืนที่แข็งพอสมควรครับ
บรรยากาศแบบนี้ตลาดหุ้นคงเครียดเลยใช่ไหมคะบอส
เครียดแน่นอนครับ ตลาดเอเชียและยุโรปเปิดลบ โดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีอย่าง Tesla Nvidia Meta ที่อาจเจอแรงขายแรง แต่กลุ่มพลังงานกับอาวุธอย่าง LMT RTX XOM กลับดูดีขึ้นครับ
แป้งขอเสริมนิดนึงค่ะว่า นักลงทุนควรหลีกเลี่ยงหุ้นที่มี exposure กับภูมิภาคนี้ เช่น กลุ่มโลจิสติกส์และสายการบินที่บินผ่านตะวันออกกลาง อย่าง Emirates หรือ Qatar Airways
ใช่ครับ โดยเฉพาะเมื่อ British Airways ก็ประกาศระงับเที่ยวบินไปยังดูไบและโดฮาแล้ว ความไม่แน่นอนแบบนี้ นักลงทุนต้องวางพอร์ตให้ยืดหยุ่นนะครับ
ถ้าจะให้แนะนำในช่วงนี้ แป้งคิดว่านักลงทุนควรเน้นการถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้น และหลีกเลี่ยงการเก็งกำไรในหุ้นเสี่ยงค่ะ
ผมเห็นด้วยครับ กลยุทธ์แบบป้องกันความเสี่ยงสำคัญกว่าการหวังผลตอบแทนสูงในระยะนี้ อาจใช้กลุ่ม ETF ปลอดภัย หรือพิจารณาถือเงินสดบางส่วนไว้รอโอกาสได้ครับ
หุ้นกลุ่มไหนได้ประโยชน์ในช่วงที่โลกเข้าสู่ภาวะความขัดแย้ง เพราะต้องยอมรับครับว่า geopolitical risk ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แค่ข่าว แต่มันส่งผลต่อตลาดจริง ๆ
กลุ่มแรกเลยค่ะ หุ้นป้องกันประเทศหรือ Defense Stocks อย่าง Lockheed Martin Northrop Grumman Raytheon พวกนี้มักจะบวกเวลาที่เกิดความตึงเครียด เพราะอะไรคะบอส
ก็เพราะรัฐบาลมักจะเพิ่มงบกลาโหมทันทีครับ ยิ่งสถานการณ์ไม่แน่นอนแบบนี้ ยอดสั่งซื้ออาวุธพุ่งทันที ตัวอย่างคือ F-35 ของ Lockheed ที่ขายดีในหลายประเทศ
แป้งแอบคิดว่ามันดูย้อนแย้งเล็กๆนะคะ เหตุการณ์ไม่ดีแต่หุ้นกลุ่มนี้กลับดีขึ้น
จริงครับ แต่ก็สะท้อนว่าความเสี่ยงระดับโลกกลายเป็นโอกาสของบางอุตสาหกรรมแบบไม่ตั้งใจ
กลุ่มที่ 2 ค่ะ ที่เราเห็นชัดมากในทุกครั้งที่เกิดความขัดแย้งในตะวันออกกลางก็คือพลังงานค่ะ
ราคาน้ำมันพุ่งทันที
แป้งเห็นกราฟน้ำมันพุ่งทุกทีที่มีข่าวเรื่องอิหร่าน หรือช่องแคบฮอร์โมสเลยค่ะ แล้วแบบนี้หุ้นอย่าง XOM หรือ CVX ก็จะได้ประโยชน์เต็มๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และถ้าใครไม่อยากเลือกหุ้นรายตัว ก็สามารถลงทุนผ่าน ETF อย่าง XLE ที่รวมหุ้นพลังงานไว้หลายตัวได้นะครับ
พูดถึงความไม่แน่นอน แล้วไม่พูดถึงทองก็คงไม่ได้นะคะ เพราะเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนแห่เข้าไปหลบภัยกันตลอด
ใช่ครับ ทองคือ Safe Haven Classic ถ้าสงครามยืดเยื้อหรือเงินเฟ้อกลับมาแรง GLD หรือ NEBM จะเป็นเป้าหมายของนักลงทุนทันที
แล้วถ้าใครอยากลองโลหะอื่น ๆ ที่ราคายังไม่วิ่งแรงแบบทอง เงินก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เช่น SLV
นั่นแหละครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากกระจายพอร์ตแบบไม่เล่นทองอย่างเดียว
หัวข้อ 4 หุ้นโลจิสติกส์ขนส่ง แต่มีอีกกลุ่มที่น่าสนใจมากในช่วงนี้เลยค่ะ คือพวกบริษัทเรือเดินสมุทรอย่าง Maersk หรือ ZIM ที่ได้อานิสงส์จากค่าขนส่งที่สูงขึ้น เพราะเส้นทางเสี่ยงค่ะ
ถูกครับ ถ้าเรือหลีกเลี่ยงทะเลแดงหรือฮอร์โมส ก็ต้องใช้เส้นทางอื่นที่ไกลกว่า ต้นทุนสูงขึ้น แล้วบริษัทที่มีความสามารถในการปรับตัว ก็จะชาร์จค่าขนส่งได้แพงขึ้น
แต่ก็ต้องเลือกดีๆนะคะ เพราะบางบริษัทอาจโดนต้นทุนมากกว่าประโยชน์ก็ได้
ใช่เลยครับ ต้องดูพอร์ตเส้นทางและความสามารถในการปรับราคาด้วย
หัวข้อ 5 หุ้นกลุ่ม Utilities และ Dividend Stocks แป้งว่าสำหรับนักลงทุนสายเน้นความมั่นคง กลุ่ม Utilities เช่นพลังงาน ไฟฟ้า หรือกองทุน VPU XLU ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ
เพราะในภาวะที่ตลาดผันผวนแรงแบบนี้ นักลงทุนมักเทขายหุ้นเสี่ยง แล้วหันมาเกาะหุ้นที่ให้เงินปันผลสม่ำเสมอครับ
แป้งเรียกกลุ่มนี้ว่าหุ้นคุณตาคุณยายค่ะ เพราะอาจจะไม่หวือหวา แต่ถือแล้วนอนหลับ
<laughs> เห็นด้วยครับ ถือแล้วอุ่นใจ
แต่ก็มีหุ้นบางกลุ่มที่ควรเลี่ยงในช่วงแบบนี้ เช่น สายการบินอย่าง AAL หรือ DAL เพราะโดนผลกระทบโดยตรงจากเส้นทางบิน รวมถึงพวกโรงแรม ท่องเที่ยว หรือแม้แต่เทคขนาดใหญ่ที่มีราคาสูงมากๆค่ะ ถ้าตลาดเข้าสู่โหมด Risk Off หุ้นกลุ่มนี้อาจจะโดนเทขายก่อนเลย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทุกหุ้นจะได้ประโยชน์จากสงคราม ต้องเลือกให้ตรงทีม
สรุปวันนี้นักลงทุนควรวางหมากให้เหมาะกับสถานการณ์นะคะ ไม่ใช่แค่กลัวหรือโลภแต่อยู่กับข้อมูลและเหตุผล
และถ้าคุณอยากได้การวิเคราะห์แบบนี้ต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตามรายการจับตาเศรษฐกิจและโลกการลงทุนกับแป้งและบอสนะครับ แล้วเราจะเจอกันอีกในตอนหน้า
ขอบคุณที่รับฟังค่ะ
ครับ สวัสดีครับ